เนี่ยเห็นไหม รูปผมทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ติดเนี่ยผมถ่าย
เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวฟ้องลิขสิทธิ์ใช่ไหม <laughs> เห็นเป็นหลวงปู่เลยให้ รูปผมทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ไปดูที่เลยเขาเนี่ยไม่ได้เดี๋ยว
ที่ที่จะสร้างอะเหรอฮะ
ครับมันดก
แต่เข้าสวนทุเรียนมันลึกอ่ะสวนเงาะมันลึก
แปดสิบไร่ไม่ใช่
อืม
ใช่ปะ คนเขียนซื้อไว้แปดสิบไร่
ใช่ครับ
ที่แรกก็จะ
รูปเมื่อกี้เนี่ยพี่พี่ถ่ายแล้วผมไปกันเอานะไหมใช่ปะที่ลงจากรถอะ ไปวัดอะไรเนี่ย แล้วก็เนี่ย เพราะว่าเขาไม่เคยถ่ายอะไร
เขาไม่ได้อยู่เขาจะไปถ่ายนะ
นะโมนะโม นะโมมันก็จริงๆอย่างเดียว นะ
<laughs> เดี๋ยวไปร้องร้องเพลงร้องเพลงจีนก็ฟังเลยหนู แล้วเรียนภาษาจีนไหม อังกฤษอย่างเดียว นะ อังกฤษอย่างเดียว ใช่ เอาแล้วขุดร่องทำไม เดี๋ยวมันจะขุดคลองนั่นน่ะ คลองขุดร่อง
แล้วล่มเริ่มไม่เอา
มีร่มไหม
เรียกมาให้เขาป่ะเนี่ย
เออร่มแน่นอนเออ
ไม่มีเลย เดียวมาก
คันนู้นน่าจะมีมีผู้หญิงเยอะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ แต่
ลึก
อันนี้ต้นอะไรรู้เนี่ยเนาะ ต้นอะไรรู้
สับปะรด
เออ
ที่มีหนามอ่ะ
ใช่ป่ะสับปะรดเนี่ยเดี๋ยวมันจะงอกข้างบนน่ะ นะ
ใช่
งอก
ใช่ป่ะ
ไหมโม
พอมองงอกข้างบนใช่ไหมมันจะเป็นแบบหนามๆมีตาใช่ไหมแล้วมันก็หย่อนลงมาแล้วก็ตัด
ใช่
เออ เนี่ยมันจะ
เดี๋ยวโตเรียนไปเรียนนอกแล้วเดี๋ยวนี้ส่งมาส่งไปนอก หน้าอินเตอร์อยู่
อินเตอร์
หน้าอินเตอร์
จะคริสเตียนนะยังยัง ตาไม่ดี
ได้
เรียนที่ไหนครับ
อย่างเงี้ย
เรียนที่ไหน
นี่ไม่
เค ไอ เอส ใช่ไหม
เอเอเอ
ที่ไหนอะอยู่ถนนไหนถนนแถวไหน
ไอ เอส ไหนวะ
อะไรนะครับ
ถนนแถวไหนอยู่เขตไหน
เหม่งจ่ายพี่แถวประชาอุทิศเหม่งจ่าย
บางรักเม่งจ่าย โอ้ โห แหล่งรถติด เหม่งจ่ายเลยโอ้ โห
L S S B
ก็เหมือนเทพคริสเตียนแหละบาง้รักอ่ะ
โอ โอ้
โอ้โหโคตรติดและสาทรนั่น
ป่าลิศนั้นผมไปทีเป็นโอ้โหป่าเย็นนัดนะไม่น่ากว่าจะผมอยู่แถวฝั่งนี้โอ้ข้ามมา
ครับ
จบ จบเลย
แต่นี่อินเตอร์ก็เลิกเร็ว
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ปัดเนี่ย เออโอเคนึกว่าไม่รู้จัก
เด็กเด็กนั่น ไปหน้าเลยนะก็ ไปฝังภูมิทัศน์ไปหน้า เออไปหน้าไปหน้าไปหน้า นี่จะปลูกทุเรียนด้วย เขาเกตจะปลูกทุเรียนด้วยนะ เนี่ย
ทุเรียน
เออจะปลูกทุเรียนเนี่ย
ทุเรียนลอยไง เรียนก็ต้องปลูกลอยๆใช่ไหม
อันนี้เขาเพิ่งปลูกใหม่นะแต่ก่อนมันไม่ได้เป็นทุเรียนเนี่ย
เป็นเงาะ
แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นทุเรียน
แล้วก็มาเป็นทุเรียนเสร็จแล้วก็เป็น
เนี่ยสิบปีได้
สับปะรด
จอดได้ไหม
รถสามคันไปอีกไปอีกหน่อยนึง
คนนำไปยังไงไม่รู้
โอเคบอกโอเคดิ
เขาจะจอดหรือเขาจะอยู่เนี่ย ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้
โอเคนะครับ
โอเคนะคะ
เออ
อืมโอเคก่อนนะ
ไม่ครับ จอดใช่ไหม
อ๋อ
จอดให้เราดู อ่ะไปดูเดี๋ยวท่านลงมา
นี่ลูกเจ้ามือ
เอาลงหนุ่มน้อยโดดไปรุ่นแข็งแรง เออ
ระหว่างนี้มีหินลอยมานี่โล่งๆ ใช่เดินเดินดูเดิน นั่นแหละครับที่มีหินลอยอยู่ตรงนั้นนะครับมีลูกเล็กแล้วก็จะมีหินลอยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดู
ได้ได้ได้ผมเห็นเลยนะ
ใช่ครับ
ระหว่าง
นั่นแหละครับหินลอยนั่นแหละครับ
นี่อะไรนิ้วผมนี่แหละเนี่ย
เนี่ยครับที่ เนี่ยครับ
อ่ะอ่ะ
เออเนี่ย
ปาดดิปาดดิ
ลูกเล็กนะครับ
ปาดหลังดิปาดหลัง
ใช่ใช่ครับ
ปาดหลัง
นั่นแหละครับ
นั่นแหละที่จะเห็นตรงเนี้ยฉะนั้นการหันหน้าที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ก็คือเนี่ยนะ ท่านจะไปทางเนี้ยนะ โอ้
ชั้นหนึ่งนี้ผมถามไว้นะกับทีมผมไม่ถามไว้ที่ที่ เพราะข้างล่างชั้นที่ถึงเนี่ยจะจะเป็นที่ของ
เอ่อ
ก็ทางชั้นสองก็ตรงนี้
น้องตรงนี้เหรอคะ บรรยากาศ
แต่จากนั้นฝากอาจารย์ดูเรื่องโดรนถ่ายภาพ
ได้ครับ
สองสเก็ตภาพสภาพเหมือน
ได้
สภาพเหมือน
ได้ครับ
ข้อที่สามสเก็ตเป็นภาพรวมเหมือนที่ที่ส่งให้ภาพที่เรามาไว้
ได้
สามอย่างนี้ต้องเรียบร้อย
ได้ครับเดี๋ยวผมทำ layout ให้ทั้งหมด
ใช่
ทั้งรายละเอียด
เอ่อ layout landscape สภาพภาพเสมือนจริง
แล้วก็ ตั้งฐานซ้ายขวาไปทางไหน
นั่นแหละครับ การ รายงานท่านและเป็นองค์ประกอบในการทำเรื่องหน่วยงานต่างๆ
หน้าของที่ระลึก
อ่าไม่ร้อนอ่ะจะลงมาทำไมอ่ะ ไม่ร้อนหรอ
ก็มาดูต้นทุเรียนค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้ต้นหนึ่ง
เอาดีมา อุ้ม อุ้ม อุ้มกลับบ้าน
ปลูกยากเจ๊
ใช่ไม่ไม่พี่ไม่เอาหรอกพี่รู้
เนอะ ปลูกยาก ปลูกยาก
เขาบอกว่าต้นละหมื่นมีลูกด้วยเขาบอกเอาไหม
โอ้ซื้อกินดีกว่ามั้ง
<laughs> ใช่
ปีละหนลูกเดียวก็อิ่มเนาะ
พี่ไปเคยไปซื้อมาจากศรีสะเกษน่ะ ต้นหนึ่งตายแล้ว
อ้าวโอ้กูก็ลืมไปคันนู้นไป
ที่เดียวกัน เหรอ
เอาเลยเอาเลยเลย ครับท่านผู้ชมที่ผมนั่งอยู่บนรถเนี่ยเป็นรถวัดกระทิงแล้วที่เขาคิชฌกูฏนะสถานที่ที่รถจอดอยู่นี่ท่านผู้ชมที่เขา